สบายดีท่านสบายดีข้าพเจ้าทุกสายปีศาจเพชรเมืองลาวเป็น ซี อี โอ ของ PML สองศูนย์สองศูนย์ จำกัดทุกท่าน เนาะและเป็นที่ปรึกษาของบริษัทโกเดมอนเนาะสำนักงานปากซี่เฟรนชิพมอลล์เนาะท่านเนาะ วันนี้กำลังเตรียมตัวออกเดินทางไปซอยทีมสามทีมซอยทีมขายขยายลูกค้าเนาะอยู่ที่เมืองปากซองแขวงจำปาสัก วันนี้ก็ ไปเคลียร์กันเรื่องงานกับ ปุ๋ยเนาะท่านเนาะคุยเปิดตลาดปุ๋ยเนาะเปิดตลาดปุ๋ยกับ กับอ่าพ่อแม่ประชาชนเนาะเพราะว่าแถวเมืองปากซองเพิ่นต้องการปุ๋ยกันเดี๋ยววันนี้จะไปแวะเอาปุ๋ยแล้วไปนำเสนอเรื่องปุ๋ยเขาว่าเออเพิ่นจะ เอาไปจังไดเนาะเอามาซื้อมาขายกันจังได เพื่อให้เขานี่ สามารถที่จะระดมบ้านเลยเนาะเออให้เพิ่นมาซื้อผ่านระบบในราคาของบริษัทโดยตรงเดี๋ยวมื้อนี้บรรยากาศจะไปแจ้งในการคุยงาน ให้ทุกท่านที่ตามส้มตามบรรยากาศจริงกันได้เลยทุกท่าน โอเคสบายดีทุกท่านสบายดีเนาะตอนนี้เฮามาอ่าที่มาเปิดตลาดปุ๋ยทุกท่านมานำเสนอปุ๋ยกับอำนาจการปกครองเนาะทางพยาบาลเพิ่น อ่าอยู่ที่เมืองปากซองแขวงจำปาสักทุกท่านเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าได้คุยกันกับทางคณะอำนาจการปกครองไปแล้วเนาะเพิ่นอนุญาตที่จะอ่าเป็นตัวเป็นผู้ที่กระจายกระจายปุ๋ยต่างๆซอยซอยกันเนาะกับบริษัทโกเดมอนของพวกเฮาในทีมงานของเครือเพชรเมืองลาว เนาะถือว่าโอกาสจะไปได้ดีสูงๆมากๆเลยเนาะหลังวันที่สิบสามเฮาก็สิมาลง ประชุมบ้านนะบัดนี้ประชุมบ้านเต็มบ้านแล้วก็มาให้ข้อมูลเรื่องราวของปุ๋ยเนาะวันที่หลังวันที่สิบสามเฮามาลงประชุมบ้านเนาะ
แม่นแม่น
มาลงประชุมบ้านถือว่า
เพราะว่าให้เพิ่นร่วมให้อ่าหัวหน้าทีมงานพื้นที่
อืมถือว่าเป็นจะได้ตามตามตามสภาพที่เฮาคุยกันแล้ว
ว่าก็ อยู่ในแนวที่วางแผนมา
คักเนาะ
หลากหลาย
คือเนาะ
คือว่า รับรองเอาว่าซะ
เออถือว่าถือว่า
ในจิตใจของบริษัทมันรับรองเอาแล้วมีแต่ว่ามาลงสืบต่อ
คักแล้ว เออ
อ่าในงานต่อไป
เออสุดยอด
หลังจากอ่าแล้วงานที่สิบสาม
อืม
มาลงพบปะอำนาจการปกครองอีกเทื่อนึง
เพิ่นสิรวมบ้านให้
แม่น
เออคิดว่าห่วย บ่ต้องหลายดอกนี่นั่นมันหลายร้อยหลังคาเฮือนหลังคาเฮือนละห้าสอบนี่ก็พอนะ
แม่เฮาไล่เอาเนาะ
แม่นบ่เอาเทรลเลอร์มาโหลดบัดนี้
ไล่เอาเนาะ คือคือมันจุดใหญ่ที่ว่าแบบว่าเขาปลูกลายเขาเอา เขาก็ออกว่ารับต้นรับต้น
เขา เขาว่าเป็นต้นก็มีเขาว่า
ลักต้น
เออ
ลักต้น
สุดยอดหลายว่ะ
นี่เขาบอกว่าในนี่กลุ่มหลังคาเฮือนซื่อๆ
อืม
กลุ่มหลังคาเฮือนซื่อ
สุดยอดหลายยังวะ นี่คือเรื่องเล่าดีๆทุกท่านเนาะมาที่นี่แหละทุกท่านเอ้ย บรรยากาศเป็นขอบเป็นขั้วบ้านเฮาเนาะ พี่น้องบ้านเฮาแหละมาสานสัมพันธ์กระชับไมตรีกับพี่น้องบ้านเฮาได้ใส่ปุ๋ยกันได้ใส่ปุ๋ยดี อ้าวลองเบิ่ง เทสกันเบิ่ง
ทุเรียนกับมะพร้าว
โดย
หรือว่าเขาใส่เขาเขาขุดก่อนบ่หรือว่าเขาใส่เลยแบบ
ไผ โดยนั้นคันที่แท้ขุด ขุดหน่อยนึงเลย
ขุดเนาะบ่ได้ไปใส่เนาะแล้วก็ทมเลย
แม่นถ้า แม่ถมแฮงดีถ้าดีแท้ถ้าเป็นแบบพักไปยังกะธรรมดาไปถ้าเป็นพักแบบนั้นน่ะนะ
แล้วก็ให้หัวหน้าสาวนุ่มที่บัดเพิ่นบ่ได้เพิ่นอยู่สิพาไป
เออ เฮ้ย ดีเอ้ยนี่แล้วนี่แล้วเอาบ่ไปยากบ่ยาก
ข่อยนี่หัวหน้าข่อยนี่ทดลองนี่แหละ
เอาได้ได้ได้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
ข่อยสิตันเลย
มื้อนี้ไผ
ร้อน
มื้อนี้ไผมาเอาซ้ำนี่คนเด้ออย่าอย่าโทรเอากันมาเด้อ <laughs> หมดแล้ว
สิใส่พวกอยู่หลัง
เนาะแม่เนาะเอาซ้ำนี่ก่อนเออ
เอาเอาอันนี้ปุ๋ยธรรมชาติมันนี่
เออ โดยมื้อนี้นี่มาสร้างหักสร้างแพงกันไว้ก่อนเด้ เออขั้นขั้นบอกกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็คือมาถามถามลูกสาวกันน่ะนะมื้อหน้าเอาอีหลีแล้วบัดนี้
เออให้
เออ
ได้มากได้พ้นนั่น
โดยพ่อ
เออเฮาก็
โดย
อยากพัฒนาหลาย
โดย
อืม
ฟังฟังเบาที่โซกันนี่มากันอยู่ที่เนาะ
มักกันอยู่
มากันอยู่เนาะอันนี้ก็พอแล้วซ้ำหนาเขาดีใจแล้วลูกก็ดีเข้ามามากันอยู่ก็มีแห้งแหละ
ซี่
เออ
ผลิตน้ำนี่ได้นี่ก็ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์นั่นแหละ
โดย โดย
ไอ้ ผักนี่ก็ได้ขายอยู่บ้านนี่ก่อน
โดย
บ่ให้ไปขายปากซอง
โอ้ขากหลายขากหลายมันต้อง
สำคัญเลย สำคัญเลยมันต้องต้องมอบสิทธิ์ให้นางแข็งมานี้
โดย
ให้ได้ขายตัวนี้
แมนแมนแมน
สิลงใจหลายข้อมูล
โอ้ยอาศัยไผเพิงเพิ่นนี่แล้ว เป็นตัวรักกันเนี่ย สู้กันมาเกือบสองปีเลยดิ เออไปสิหาผู้บ่าวให้อยู่นี่
แล้วยังบ่ทันมี
ยังมันมีอยู่ดิ
ก็
เออ
ก็มีปัญหาหนึงที่ว่าขาดตกบกพร่องเพิ่นนี่
เนาะมีจุดอ่อนไปซั่นซะ เออมีมีจุดอ่อนจุดนั้นอย่างอื่นนี่ดีเพิ่นเนาะ เอาเลยคิดได้เจ้าคิดได้
เราก็ได้อยู่แสงวันนี้
โดย
เราก็มาขอคำปรึกษานำโพสองสามเทื่อ
โดยพ่อ เออ
เราก็แนะนำให้คิด
โดยพ่อ
มันก็ ดีอยู่
โดย เออ
แบบกาแฟที่จริงมันโมแมนมันเป็นยา เพราะในในกาแฟท้องนี่มันจะมีส่วนผสมของโสมเห็ดหลินจือทั้งเซาแล้วก็ภูเขาแล้วก็มีสมุนอ่าสมุนไพรจีนที่หลายตัวอยู่ใน มีประมาณของข้าวกว่าชนิดผสมกันในนี้ฉะนั้นเวลาคนกินกาแฟตัวนี้แล้วมันจะได้อย่างหนึ่งเลยเรื่องสรรพคุณของของยา ของโสมของเห็ดหลินจือของภูเขาของอ่าทั้งเซา คือสรรพคุณตัวนั้นเราเรื่องบำรุงทางกายเป็นให้เราสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ซอยเสริมสร้างภูมิต้านทานบำรุงสมองแล้วก็เพศตัวนี้เน้นหลักๆแบบอย่างเรื่อง เรื่องสายตาเรื่องระบบตา แม่นบ่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับตาทุกอย่างตาไหลเบิดตาแรงตาแสบตาฝ้าตาฝ้าสายตาสั้นสายตายาวหรือว่าบางคนก็จะเดินมากาแฟเรื่องแว่น เพราะว่าบางคนแบบใส่แว่นที่หลังกินเข้าไปแล้วมันเห็นเนาะตาเขาซองเขาใสเขาแนม สายตาดีนะนี่คือสรรพคุณที่ว่าก็บูจักกันในในกาแฟตัวทงสีม่วงจังซี่เนี่ยปกติเห็นราคาทั่วไปเนี่ยถุงหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทแม่นี่ มันเป็นถือๆได้นี่แม่นดอกตอนในเรื่องสรรพคุณที่ว่าเราได้กินมื้อนี้ถือว่าโชคดีได้นี่เนาะนี่ก็คือเป็นตัวเป็นของกาแฟ แล้วก็บ่เรื่องปวดคอปวดเข่าอย่างนี้หลายเบิดเลยเนาะนี่คือเรื่องสรรพคุณยาแล้วก็กินซองหนึงนี่หมายความว่าได้สรรพคุณยากับปริมาณนิดนึงแต่ว่าถ้าอยากกินทางซ้ายจริงๆก็ให้กินเป็นหนึ่งหนึ่งซองถึงสามซอง แล้วก็กินบ่มีกำหนดเด้อ
เพิ่นนี่ละตาบ่ยุ่งบ่ได้ผู้ใส่
โดโดย
โดยเรียกว่าดึง
อ่า โดยมีเวลาไปไปกินกาแฟไปหยังต่างๆนะพวกเขาจะเน้นหลักๆก็คือ ที่เขาขายอะนะมันจะมีกาแฟมีปุ๋ย โดยแต่ว่าปุ๋ยนี่จะเป็นแบบนี้มันจะมีเป็นปุ๋ยเม็ดแต่กับปุ๋ยหนาสองตัว
โอ้
โดยปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหนาสองตัวนี้
อืม
บัดนี้ ปุ๋ยเม็ดตัวนี้เนาะ
อืม
ของเราจะเป็นปุ๋ยสูตรเลย
อืม
คำว่าปุ๋ยสูตรคือมันจะมีข้างๆตัวเลขสิบหกสามศูนย์เนาะ
แม่นแล้วสิบห้าสิบห้าสิบห้า
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แม่นโดยตอนนั้นคือแบบปุ๋ยสูตรปุ๋ยสูตรนี่มันเป็นปุ๋ยโครงสร้างที่เขาเฮ็ดมาเฉพาะแต่สามสูตรหลักๆแต่อันนี้นี่ที่จริงกันพืชเนี่ยมันจะมันจะต้องการอาหารอยู่สิบหกชนิด แต่ว่าปุ๋ยสูตรมันบ่มีให้สิบหกชนิด บัดนี้ปุ๋ยตัวนี้มันจะเป็นครึ่งเคมีครึ่งชีวภาพ
อืม
มันจะบ่แม่นชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
มันก็บ่แม่นเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปุ๋ยสูตรสี่สิบหกถ้า สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ไม่ได้แต่ใบเขียว
อืม
เนาะสิบหก สาม ศูนย์ อะไรทั้งหากทั้งลำหรือทั้งใบนะบัดนี้ถ้าสิบห้า
อืม
สิบห้า สิบห้ามันก็ได้หมดสามอย่างทั้งใบทั้งลำทั้งหาก แต่ว่าแบ่งกันอย่างละสิบห้าแต่ว่าอันนี้นี่มันจะต่างมันจะเป็นเหมือนยาสมุนไพรก็คือเวลาเราลงดินนี่มันจะแก่ดินก่อน ดินมันเป็นอย่างดินเป็นกรดมันแก่กรด ดินแข็งแก่แข็งเห็นไหมบอกมันจะแก่ตัวนี้แล้ว มันจะบำรุงตั้งแต่ดินขึ้นไปหาต้นแล้วตัวนี้จะเป็นอันนี้ โดยห้าสิบกิโลตัวนี้ เวลาเขาลงดินนี่ถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีถ้าเขามาแช่น้ำนำกันเนี่ยแช่น้ำคู่กันสิบนาทีปุ๋ยเคมีบ่ทันละลายของเราละลายลงดินก่อน ตัวนี้นะ มันจะมีตัวนี้ให้ราคานี่ถูกกว่าตลาด แต่ว่าหนักกว่าตลาด ห้าสิบกิโลเหมือนกันแต่ว่าคุณภาพมันได้แล้วกว่าตลาดตัวนี้นี่เป็นปุ๋ยของไทย แต่ว่าขายแต่บริษัทเขาคนเดียวตัวนี้เด้อ
อืม
นี่แล้วตัวนี้นี่จะเป็นปุ๋ยแบบเกินมา ทั้งทั้งใบ
โอ้
ตัวนี้เพื่อนสารอาหารให้ทั้งใบ
อืม
แต่ว่าความคุ้มค่าของมันคือกองเดียวได้อยู่ห้าสิบไร่ ห้าสิบไร่เป็นบ้านเท่ากับประมาณสิบกว่าเฮกตาร์
อืม
น้อยๆน้อยๆได้เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเวลาเขาเขายกใส่บอกคือตุ๊กที่เขา
อืม
บางคนเขาเกียร์สีเนาะมันตุ๊กซาวลิตรเนาะ
แม่น แม่น
ยศเดียวในนั้นตุ๊กคนได้ซาวลิตร
อืม
แต่ว่าเขาสีมีหามือเขียนหลดความต่าง
อืม
หมายความว่าพืชมันจะมีปากอยู่สองปากปากหนึ่งเหมือนต้นใบปากหนึ่งอยู่ห่าง
แม่น
มันมันมีสองปากเด้อ
เออ
บัดนี้ ส่วนใหญ่เขาซื้อปุ๋ยใส่ในตลาดนี่เขาบ่จักว่า พืชมันอยากกินหยังเขาบ่อยากเนาะมันเป็นคนเนาะ
อืม
คันคนนึกว่าอยากกินข้าวกับป่นเนาะอยากกินต้มไก่แม่นบ่แต่พืชเขาบ่จักเขามีแต่ว่าซื้อให้กินเลยเขาบ่จัก
อืม อืม
แต่เขาก็จ่ายเงินเหมือนเก่าบัดนี้อย่างปุ๋ยพวกนี้คือแบบปุ๋ยทางเลือกนี่นะเขาเฮ็ดมาให้แบบว่า ให้มันตรงกับ อาหารที่ว่าพืชนั้นอยากได้
อืม
เออบัดนี้วิธีใส่ใส่จังได เขาเคยใส่ปุ๋ยแบบเก่าใส่จังไดใส่เหมือนเดิม
อืม
แต่เปลี่ยนปุ๋ยซื่อๆ
อืม
ใส่ปริมาณเท่าเดิมแต่เปลี่ยนปุ๋ย
อืม
ตัวนี้คือมันเป็นให้อาหารพืชโดยเฉพาะตัวนี้ให้อาหารทางใบ
อืม
อีหยังก็ใส่ได้เข่าก็ได้
อืม
ต้นไม้ยังเขาได้ถามว่าถ้าถ้า
อืม
ถ้าเราได้ปลูกยังเป็นหลัก
ก็หลายแนวแหละจุดนักก็มันมาเว้าเรื่องมัก
มักกาแฟ
กาแฟหลักหลักที่สุดแล้วมันกาแฟ
โดย กาแฟนี่แสดงว่าใส่ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยหนักที่เราเคยใส่
คุยเม็ดนะ
ปุยเม็ด
ปุ๋ยเม็ดเนาะ อืม แต่ว่าปกติกาแฟบ้านเราเขาบ่ได้ปลูกมันกับโครงการที่
บ่
บ่
เขาใส่ปุ๋ยนี่พวกปกตินี่มัน เพื่อนหนึ่งนี่ใส่ประมาณจักสอบ
ก็เยอะ
มันก็แล้ว
ไปตาม
บาง
แต่
เนื้อที่นะ
บางคนก็
พื้นที่
เนื้อที่เจ้า
อืมก็
กว้างแม่นหลายหลายต้นนะ
อืม
ใส่เป็นต้น
บอกว่าสอบแล้วหลายต้น
ใส่เป็นต้นเพราะยังเพราะว่าลูกลูกสิประเมินว่านั่นส่วนว่าถ้าถ้าว่าเฮานี่เพราะว่าลูก ในนามลูกขายนี่เนาะปกตินี่ราคาปุ๋ยในตลาดมันถือเท่าไหร่บ้าง สอบนึง
กามังคุดหันหกแสนตายละสิ
หกแสนต่อสอบหรือว่าซื้อหลายสอบจังได
ตูตู
บ่สอบเดียวเลย
ตัวสอบ สอบเขาขายย่อย
อืม
ขายเป็นกิโลมันก็ขาย แนวบ่อยากซื้อกี่เป็นกิโลซื้อเป็นสอบ
เพราะว่าเขาใส่สวนเขาเขาเจ้าหลาย
อืม
อืมแต่ว่าการมันก็เป็นเป็นปุ๋ยสูตร
อืม
แม่นนะ
คล้ายๆกับว่าปุ๋ยสูตรให้เขาเข้าใจว่า คนบ้านเราส่วนมากเขาบ่ค่อยเข้าใจความหมายเนาะเขาบอกปุ๋ยกับสายเลือดบ่เนาะ
แม่น
ปกตินะเขาเบิ่งว่าทางขางก่อนปุ๋ยสูตรมันว่ามันสิมีสูตรทางขางนั่นนะ
แม่นนะ
สูตรหมายความว่าตัวสมิธมันจะให้ใบตัวกลางให้ลำตัวนี้ให้หาก ฉะนั้นก็คือตัวนั้นที่เป็น สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ แสดงว่าตัวศูนย์ศูนย์มันบ่มีมันมีแต่สี่สิบหกแสดงว่าสี่สิบหกกันมาให้คมเขียว
อืม
แต่คมเขียวของเคมีนี่มันสิดูดมันใหม่ แต่เฮามันเลือกไว้เนาะจังซั่นมันเคยเนาะ
อืม
มันเคยว่าซั่นซะแต่ว่าตัวนี้นี่มันบ่เป็นปุ๋ยสูตรเธอบอกก่อนว่าปุ๋ยอาหารของพืชเลย
อืม
คือให้ให้เจ้าได้กินเจ้าจะหากจะกินตัวนี้ก็ให้ผล แต่มันเลี่ยงหอดหอดหอดเทิงหมากเทิงหนึ่งต่างๆนะ แต่ว่าราคาตัวนี้มันราคาขายทั่วไปก็คือขายทั่วไปมันจะถืออยู่สอบหนึ่งนะพันสาม
พันสามร้อย
แม่นแต่ขั้นบานขายเนี่ยต่างๆขายพันสองร้อยห้าสิบ สอบเนี่ย ต่อตอนหนึ่งกระสอบพันสองร้อยห้าสิบมันถือก็ได้ไหม
พันสองร้อยห้าสิบก็ถืออยู่หกแสนซาวห้า
หกแสนสามพันบ่มันถึงหกแสนสามพัน ในตอนตอนหนึ่งกระสอบ ตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบตัวนี้ให้ผลห้าเท่า
เดินนายบ้านมา
เออมันมันให้ผลห้าเท่า
อืม
ตัวนี้มี มันเลยถ้าน้องคุยกับกับบาทไม่ว่า ไม่ว่าบริษัทเนี่ยเขาจะตีเงินเขาบาทก็คือสองหมื่นสามสิบพัน
อืม
ดีบ่ได้นี่
ดีเนี่ย
เขาจะเข้ามาคือบาทหนึ่งนะคือให้เงินพัฒนาบาทไปนะสองหมื่นสามสิบพันนี่แหละแต่ว่าดูจากเงินกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจะเพื่อตรงนี้นะเพื่อเพิ่นเข้าใจและรอบหน้าเพิ่นอาจจะแต่ว่าเขาให้เงินพัฒนาบาทสองหมื่นสามสิบพันเพราะว่าทั้งแกเฮ็ดเวียกกับบ้านบ่
โดย
เฮาเฮาอยากให้นั่นน่ะนะเพราะเขาคิดการตลาดมานั่นน่ะแต่ว่าเขาขายให้ราคาพันสองร้อยห้าสิบให้มันลดลง นะเฉพาะเฉพาะปุ๋ยสบายดีบ่สบายดี
สบายดีสบายดี
พยาบาลแน่บ่
โอ้ผู้ที่สาม
เมื่อใน ในบ้านที่สาม
อ่าโอเคแล้วเอกสารมีไหมพ่อ
จอกมองหาจอกตั้ง
โดย
ไหน
ปุ๋ยมันหนักกว่ามันหนักเพราะว่ามันจะหนักกว่าปุ๋ยทั่วไปแล้วนะมันแน่นแต่ก็ว่าเขาอัดอาหารพืชใส่หลาย เออถ้าเราปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยดีมันทดสอบใส่กันเนี่ยมันอีเรื่องว่าเวลาเขาลงดิน มันสิไวได้สาขึ้นก็ว่ามันเปื่อยไวเราบอกมันเปื่อยไวดินดินมันดูดหางมันดูดไวของเขานี่ มันจะ เปื่อยไวกว่าสิบนาทีเปื่อยมันที่มีปุ๋ยบอกมันที่มีปุ๋ยเม็ดแล้วก็มีปุ๋ยหนักตัวนี้นี่ อ่ะปุ๋ยหนักหมายทั้งทั้งใบตัวนี้หายทั้งหายทั้งหักแต่ว่ามันจะเปื่อยไวภายในสิบนาที ห้าสิบกิโลกรัม ตัวนี้แหละ เป็นบ่เป็นปุ๋ยสูตรหรอกเป็นเป็นปุ๋ยไห่เกินละแก้ให้ปัญหาของ ของพืชตัวอย่างคือพืชนี่ขาดอีหยังนะดินขาดหยังมันไปสอบมันก่อน มันจะเป็นเนี่ยตัวอย่างดินนี่เป็นกรดเพราะเขาไปจักเนาะคันบอกเอาขวดห้องขวดมันบอกมันไม่ว่ามันจะสิ้นมึงมันจะเป็นกรดเลยว่าทั้งว่าดินเป็นกรดคือดินแข็งที่มันเป็นสีขาวๆนะต้นใหม่ลงไปจะบ่ใหญ่ ต้นใหม่ลงไปจะบ่ใหญ่ ถามว่าเขาขุดลงสาก็มันเลี้ยงปลาเพื่ออะไรนะหนามันเป็นสีเขียวปลาตายนั่นคือดินเป็นกรดแต่ต้นนี้นี่ปกติถ้าดินเป็นกรดนี่เขาสิใส่พวกปูนขาวนี่เกะส่วนนั้นนะ แต่ต้นนี้นี่มันมันมันมาได้มันที่เกะพวกพวกดินเป็นกรด นะแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องเอ่อตัวอย่างคือปุ๋ยยูเรียเนาะยูเรียเวลาเขาหว่านลงไปแล้ว ปัญหามันคือมันเขียวซื่อแต่หลอกหลอกใหม่หลอกเพี้ย บัดตัวนี้มันแก่เลย แก่เพี้ยแก่มะเร็งตัวนั้นนี่ประมาณนี้วันนี้ราคามันนะบ่เนาะราคามันนี่ราคาบริษัทเขาขายหันมันคือสอบหนึ่งพันสามร้อย แต่ว่า ตอนเปิดตลาดไปที่พันสองร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะตอนหนึ่งกระสอบ มันถือเท่าไหร่เท่าไหร่หกแสนเท่าไหร่
หกแสนห้า
หกแสน
พันสามมันหกแสนห้า
หกแสนพันสามหกแสนห้าบัดนี้มันถือเท่าไหร่บัดนี้
พันสองร้อยห้าสิบมันเป็นหกแสนสองห้า
หกแสนสห้าพัน
หกแสนสองห้าพัน
หกแสนสห้าพัน สห้าพัน เอาสิซะ รายหกแสนเลยซะ เอาแบบขัดยามันพอจะเปิดพอจะเปิดตลาดครับเพราะว่าเป็นปีสองปีแล้วบอกลูกลูกแค่การตลาดครับแต่ก่อนลูกขายสบู่ขายกาแฟดีเพราะไม่หลายอันแต่ว่าปุ๋ยนี่กำลังมา
กำลังมาใหม่
โดยกำลังมาที่ยิ่งกำลังมาให้สอบขึ้นเหมือนเนี่ยเขาหอบมือว่านี่เลยเนี่ยเออก็หมายลูกก็เลยไปฝากมากับซองก่อนเนี่ยเพราะว่าเปิดตลาดนี้ที่จริงอ่ะกำลังมาสอบที่เรานี่แหละเพราะว่าเขากำลังมาหลังเพราะว่านั่นก็ยังอันนั้นอ่านี่ก็ใบใบอนุญาตจากกระทรวงนะพวกนั้น อุตสาหกรรมพวกป่าไม้นะกำลังออกกำลังดึงเข้ามาให้แต่ว่านี่เพิ่นเอาสอบมาให้ให้เบิ่งก่อน วันนี้เอาสิไล่หกแสน หกแสนนี่ เอาแบบบอกจะเท่าเนาะเพราะว่าคนโบราณจะ ตีเขาพัฒนาบาลสามสิบพันไม่ว่าจักสอบก็ตามตามไหนทางพัฒนาบาลนั่นเรียกแล้วแต่ผู้พยาบาลที่บอกนะ
อืม
ประมาณนั้น จักสอบพยาไม่ว่าบริษัทเขาซื้อมาขายเองเขาบอกเพื่อไปพอทำพวกบ้านไม่ได้ซอยเรื่อง ประชาสัมพันธ์แล้วก็ออเดอร์สินะแล้วก็พอเขาซื้อแล้วเขาซื้อถ้ามือหนาเขาอยากฟังเพิ่มเติมแล้วเขามาใหม่
อืม
ต่างจอที่นั้นมาคุยเอาเรื่องเล่าต่างๆมาบอก
อืม
พอไว้จะโอเคบอกว่านั้น
เออก็ธรรมดามันก็ต้องมีประชาชนมาที่หลายเป็นสิบสามคนบ่
โดย โดย โดย
มาแล้วเขาก็ มาโฆษณากระซ้ำโฆษณานี่แหละเรื่องการตลาดนี่ว่าซั่นซะ
โดยโดย โดย
อืมตัวนี้
แต่ว่ามื้อนี้ถ้าสว่าเขามาบอกกันแบบว่า
เออมาลมกับเขาเลย
เออคันว่าสิมาขอสาวกับถามทาม
อืม
เนาะจังได๋พอว่าถามทามก็พอโอเคอยู่ที่เนาะ
อืม
เออแค่นี้แต่เป็นเขาเพราะว่าเออลูกก็ดีใจนะพอได้มีเรื่องไปเราต่ออยู่ในซักไม่เนาะ ไม่เรื่องก็ไม่เรื่องก็ประมาณนั้น นี่นี่เรื่องแต่ว่ามื้อวันที่สิบสามเนี่ยวันอาทิตย์นี้ถ้าว่าถ้าว่าเขาสะดวกอยากไปฟังเรื่องวิชาการจากไทยเท่านั้นอยู่หลักสองเนี่ยไปได้บ่ได้
นักโซ่เซ่หันนะ
หลักสองเขาซี่ที่เป็นเซ็ตมอเนี่ยแต่แบบนั้นเอา รถไปนั่งก็ได้เพราะว่าเฉพาะวันที่สามมันเนี่ยจะเพิ่นจะบอกเรื่องเรื่องปุ๋ยเลยมียังถามมียังเบิ่งอยากแก้ไขยังคือวิชาการจากโรงงานเลยมา เราสองเสียเขาเนี่ยเป็นของการเขาเองหรอกว่า
ว่า
ก็เลยว่าเพื่อแม่นแบบเพราะว่าฟังเข้าใจล้างแกนแล้วเขาก็ต่อหยอดกันตื่นก็ได้ ประมาณนั้น พอดีนี้มันจะมีปุ๋ยหนังมีปุ๋ยเม็ดตัวนี้ปุ๋ยเม็ดตัวนี้ปุ๋ยหนังตัวนี้อาหารทั้งใบว่ะ ตัวนี้อาหารทั้งใบ
ตัวตัวปุ๋ยน้ำมันก็ได้ราคาเลย
ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเอามา
อัน มันสิขาย
ปกตินี่ราคาทั้งขางมันก็มันมันก็เพียงแต่ว่าราคาขายเท่าไหร่
ขายให้
ราคาภาษา
คนตัวเองก็ขายสามแสนห้า
สามแสนห้าหรอ
โดย
ตามนั้นว่าปกติราคานี้มันจะแพง โดด ตัวนี้จะแพงแต่ว่าเนี่ยจะสามแสนห้าแต่เมื่อไหร่อยู่ห้าสิบไร่ ห้าสิบบ้านเฮาอื่นเนี่ยไหลอยู่ไห้คันเฮกตาร์ก็แม่นสี่ สี่ไร่ต่อหนึ่งเฮกตาร์
หกไร่
หกบ่หกไร่ก็แสดงว่าเกือบสิบเนาะเกือบเกือบสิบเฮกตาร์ก็ถือว่าถือนะก็ถือว่าถือตัวนี้
สิบเฮกตาร์โอ้เฮ็ดสวนหนึ่งเนาะ
มันจะบอกเป็นยศอีกว่าจังได๋เนาะมันก็นี่เนี่ยมันนี่ร้อย มิลลิลิตร ร้อย มิลลิลิตร มันจะมีปริมาณในการใส่อยู่นี่คือ คือมันจะมีตัวหยอดหยอดไปปุ๊บแล้วก็คน แล้วก็เข้ากับสีกัน ตัวนี้ประมาณหามือที่เห็นความความต่าง ตัวอย่างที่เขาสี แบบ ตัวนี้มันเอิ้นว่าแบบแบบฝืนจุลังของพืชตัวอย่างคือถ้าเป็นคือแบบพริกมันขูดมันอย่างไรสีไปประมาณไปแล้วหามือมาเบิ่งมันจะฝืนตัว นี่ตัวนี้มันจะซอยเป็นว่าซอยบำรุงให้แบบว่าให้คันเป็นคนเนี่ยมันผิวแห้งๆนะสีดให้มันตึงจังซี่นะก็มานะแต่ตัวนี้มันจะเน้นจากใบมาเพราะว่ามันจะจะกินทั้งใบ ตัวนี้กินทั้งใบแล้วตัวนี้นี่กินทั้งหาง กินทั้งหางเลยตัวนี้บำรุงดินนะดินบ่เคยมีขี้เรือนมันก็จะมีขี้เรือนใช่ไหมแต่เรามันจะปรับปรุงดินว่าตัวนี้นี่จะหายทั้งทั้งหางคือเราเออหายทั้งใบตรงนั้น บำรุงโดยเฉพาะ ยางหนาตายเพราะแต่ว่ายางหนาตายที่เขาว่าสิปิดหน้ายางนะเอาตัวนี้ไปสีดหน้ายางใช่ไหมคือว่าเขาปิดหน้ายางแล้วเนาะเขาสีดเป้าไว้ มาตอนหอดหน้ายางมันเปิดหน้ายางมันกินมันมันหนุ่ม มันจะเก๋ นั่นนะเปลือกของยางได้เลย มันจะซอยตัวนั้น อันนี้มันจะแก้ปัญหาตัวนี้ส่วนเรื่องเล่าของอ่าดูแลเรื่องต่างมันจะดูแลมันให้อาหารพืชเป็นสามมันเชียให้อ่าอุดมสมบูรณ์ถ้าเป็น ต้นไม้ด้วยสินี่คือปัญหาเนี้ยมันแก่ซอยมันก็คือปุ๋ยแบบทั่วไปในตลาดปุ๋ยในตลาดคือมันเป็นปุ๋ยสูตรเฉพาะขั้นเคี้ยวกับลิงเคี้ยวแบบแบบยาเคมีนะว่ะยาเคมีเขาแก้ปวดมันก็ไปแก้ปวดเรื่องเดียวสินะ ตัวอย่างซีที่พวกสูตรเน้นเคี้ยวไปเคี้ยวเอ่อเน้นห่างเอา ส่วนนั้นก็เอาสิบห้าสิบห้าเนาะบาทเนาะเพราะว่าเขาบ่อยากซื้ออะไรเถื่อ เพราะมันได้ทั้งสิบห้าสิบห้าสิบห้าแสดงว่าไอ้อันนั้น คุ้มเคี้ยวก็ได้ ห่างก็ได้ลำต้นก็ได้นี่คือว่ามันแบ่งยังไงมันแบ่งระหว่าง ห่าง ลำต้นแล้วก็คุ้มเคี้ยวเข้าไปเขาเรียกว่าสิบห้าสิบห้าสิบห้าเรียกว่าปุ๋ยสูตรแบ่งนั่นน่ะบางทีบ่แม่นปุ๋ยสูตรเป็นอะไร ปุ๋ยสูตรอยู่ในแห่งมันก็มีแต่ว่ามันจะให้ดินมันหลดดินมันหลดเลยว่าปรับปรุงดินหลดแล้วก็เอาคืนหมดเป็นสีน้ำบอกนี่มันแก่แบบนี้นี่คือตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวถอนหากถอนโคนให้ให้คุณภาพให้ต้นใหม่ แล้วก็ปีต่อไปลดลงแล้วมันนี่เกินว่าลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตปีต่อไปมันจะลดปุ๋ยลง เมื่อดินมันสมบูรณ์มันจะแก้แบบนั้นอันนี้คือตัวนี้ แหม ประมาณนี้แหละมั้ง ย่อๆก่อนซ้ำซ่า
เป็นเป็นชีวภาพดิ
อ่าชีวภาพผสมเคมี เนี่ยเดี๋ยวพอขั้นชีวภาพโหลดกันกฎหมายไทยบอกให้ขายหาสิบโล ลูกเคยว่าขายล่ะบ้านเฮาอ่ะคือมันดีอยู่แต่ว่าคนบ่ซื้อ ก็ยังคือว่าบ่ซื้อมันน้อย <laughs> แล้วมันแพง
บ้านเฮานี่สามสิบ
เลยตรงตัวนี้นี่มันอยู่ห้าสิบกิโลก็เลยว่าชีวภาพผสมผสมเคมี ชีวภาพผสมเคมีโดยตรงเลยเพื่ออย่างเพื่อให้มันเหมาะสมกับว่าบ้านเรามันเขาเคยยังไงเขาเปลี่ยนมากมายนะ
ตัวนี้ใส่ได้หมด
ดู
ทั้งใบทั้งดอกทั้งอันนั้นนะ
แม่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 ได้ได้ทุกพืชเลยพอ
ถ้าเจียวเลย เอ็น พี เค นี่มันเสมอ
แม่มันบุกที่สูตรนั่น เอ็น พี เค เสมอเลยเนาะ
อืม
บัดที่นี่มันมีที่จริงพืชต้นหนึ่งต้นนี่พอมันต้องการอาหารจากดินสิบหกอย่างแต่ว่าปุ๋ยในตลาดมันให้แต่สาม มันให้แต่ N P และ K บัดตอนนี้มันเพิ่มอีกสิบสามที่ว่าดินเนี่ยนะพอปรับปรุงดินน้ำให้พืชต้องการแบบว่ามันไม่ได้กินเพียมันไม่ได้กินมาเพียแต่ได้กินนะบอกเลยว่า
สูตรเคมีมันมันมันให้แต่อาหารของของพืช
เออ แม่
ตัวนี้มันเป็นการปรับปรุงดินแต่มันมันสร้างจุลินทรีย์
แม่ ถือแล้วก็ให้ดินนี้มันมีขี้กระเดือน
อืม
ตัวนี้นี่มันเป็นอาจารย์นี่คือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพให้กับดินให้กับพืช มันเลยเอาไงครับ คันที่เปรียบเทียบแบบความดีกว่าในตลาดคือรู้ว่าซ้ำพอดีก็คือหาเท่า มันคูณจาก x สิบห้า สิบห้ามันมีแล้วเนาะเขาเคยใส่คูณกันหาเทื่อจากสอบหนึ่งนะ
อืม
นี่นะอันนี้เรากันตรงๆประมาณนั้นแต่ว่าสูตร เอ็น พี เค คือพอคือมันเสมอ
อืม
มันหายอยู่แล้วแต่มันเพิ่มอยู่สิบสามอย่างนี่แหละ
อืม
เนี่ยก็มี โอเคเนาะพอเข้าใจเนาะประมาณนี้เพราะว่าพอใส่ปุ๋ยเดี๋ยวพอให้หูแล้วเนาะ มันเป็นส่วนวิธีใส่ดิ
เขาเขาก็บอกอัตราส่วนใส่ว่า
วิธีใส่พอเขาเคยใส่ปุ๋ยคือเก่าจะได้ใส่แบบเดียวกันหมด มีแต่เปลี่ยนปุ๋ยซื่อเท่านั้นวิธีใส่ง่ายๆเขาเคยใส่แบบปุ๋ยเคมีนะ
หมดแล้วบางเทื่อนี่
เออ
บางส่วนนี่มันดินนี่มันมันอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ว่าปัญหา
โดย
มันบ่มากก็มี
โดย
เป็นจังซั่น
โดยโดยโดย
ตัวนี้นี่คันว่าโตได้ส่วนที่ว่ามันบ่งาม
เออ
เออมันเป็นเรื่องๆแรงๆไปสิมันจะปรับปรุงดินน่ะนะ
โดย โดยโดย
สิแม่นบางบางส่วนมันงาม
อ่า
ใบงามแต่บ่เป็นหมาก
อ่า อ่าอ่าโดยเข้าใจ
ตัวนั้นน่าสิใส่ได้
ได้เบิดบ่เพราะว่ามันมันสิเกตนะเพราะว่า
แต่มันสิเข้มโพด
บ่บ่บ่คือคือมันเป็นสิว่ามันสิตัดตัวเกินแล้วก็เพิ่มตัวขาด
อืม
ตัวอย่างคือดินตัวนี้ลดลงไปมันบ่คือกันแม่นบ่อ่ะคือว่าเอาดินกองนี่กับกองนี้มันบ่คือกันเนาะสามกองซะ
อืม
บ่ตัวนี้เกินมา ปรับตัวเกินได้ถ้าว่าในกรณีตัวนี้มันสมบูรณ์เนาะ มันก็ไปให้ตัวมันบ่สมบูรณ์ ตัวอย่างคือดินมันสมบูรณ์แต่มันบ่ให้มาก็บ่บอกนะมันก็ไปให้มาก็สินะ
อืม
เขาเขาเฮ็ดมาให้มันสมบูรณ์อยู่ในตัวปุ๋ยนี่มันจะเออ
สัม สัมมนาไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
โดย แต่ว่าขั้นเด็กต้องไม่เหมือนต้องไม่เหมือนว่าแค่นั้นแหละ
ปรับตาม
โดย
เออออโตเมติก
ตามสภาพออโตเมติก
เออโดยเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยแบบว่าบริษัทเฮ็ดมาแบบว่าลงจังซี่นะมันจะบ่คือปุ๋ยคือในตลาดเป็นมาตรฐานเด้ มาตรฐานตามนั้นเขาเฮ็ดมาเป็นเคมีตามนั้นแล้วเขาก็ค้าขายไปแต่อันนี้ลักษณะมันเป็นทางเลือกอีกนึงมันต้องมีคนมาบอกนะครับว่าเว้ยมันเขาไม่ได้บอกเนาะเราเรียกว่าคือมันคุยให้คนมาบอกอีกไหน
เรียนซื้อก็ซื้อ
เออ
บ่ได้เว้า
แม่นั่นแหละตอนนี้ให้ขึ้นรวมที่จะจื้อเด้อพี่จะหายพวกแสน พยายามมันมีแต่ตีกระบาดสามสิบ
คุ้มค่าเนาะมาหกแสนมันใส่ได้
โดด
จักเท่าใด
โดด
ห้วยกาแฟจัก เจ็ดแปดร้อยต้นพันต้นนี่มันก็ใส่ได้
โดดแม่นบ่
ว่าพวกต้น
ห้วยวันนี้สมมุติอะไรกาแฟอันนั้นกกนึงอันนั้นโลนึงสองโลนี่ห้วยมันก็คุ้มค่าเลย
แม่น ตัวนี้ล่องอันนั้น
เฮาบ่คิดใส่ว่าปุ๋ยแพง
มีมีมีตัดร่อง
บ่คิดใส่อันนั้นราคากาแฟ น้อยไปเลยเนาะ
ตัวนี้ตัดร่อง
แม่น กาแฟได้ราคา
เอา มื้อนี้ลูกพิเศษมื้อนี้ลูกพ่อใจแห้ง ลูกสิตัดใส่ถุงไข่ดอกก่อนเนาะ
แต่ปี
ตัดให้เป็นสอบแล้ว นี่เรื่องสิตัดให้ดอกเบิ่งก่อน
ให้ลองทดสอบ
เนาะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ตามที่เรา
เดี๋ยวไว้ให้ลองทดสอบเดี๋ยวไว้ทดสอบ
ตามอยากให้ไปเบิ่งนำกันวันอะไรเอาปุ๋ยโดยเฉพาะเรื่องตัวนั้นนะเขาลงมาอีกรอบนึงลงมาอีกรอบนี้ก็ฮะ
แล้วดีแล้วที่ลองใส่มักทุเรียน
แล้ว
ทุเรียนก็
ประเภทแบบเบิ่งง่ายๆคือพืชผักนี่ก็ได้
ห้าสิบ อ่า
เออมันหลายมันใส่ได้
ต้น
คือตัวนี้มันมัน
หลายอันหลายแนวเด้
คือคือตัวเป็นน้ำเลย ใส่ได้กองนึงใส่ได้อยู่หา อันนั้น เอาว่าใส่ใส่ได้ป่ะ
เพื่อไทยซ้ำนี่นะ
มันก็มีร้อยมิลลิลิตรเด้
ฮะ ด้วยห้าสิบได้
ในร้อยมิลลิลิตรนี่จะใส่
อยู่บ่ได้หรอก
น้ำยี่สิบลิตรมีแต่
อยู่บ่ได้
สอง สามซีซีนี่นะ
อยู่
มันยังพอใส่
อ่าบ่วงอะไรบ่วงกาแฟอะไร
เออ
เออบ่มีบ่มีบ่วงเอาแสลงดูดเอาเลยมันเป็นน้ำ
เออไปใส่บ่วง เลยเลยเลย
มันมีเซเซมันอยู่หั่น
แม่นบ่มันมีเซเซ
กองหนึ่งถามว่าเขาเขาเขาฉีดเนี่ยมันมันจะได้ประมาณห้าสิบได้ ต่อกล่อง
คุ้มค่า
คุ้มคุ้มค่า
ลูกสาวสื่อคือกันแนวนี้อ๋อ
เดินผ่าน
ก็บ่คือกัน
ลูกค่ะ
มันอาจจะมีหลายแบบนะมีหลายแบบเลย
เป็นยังแบบมีดอยู่ทาง
อันนี้เขากำลังว่าเขาเปิดตลาดแต่ว่า
มันแจ้งนี่จัดการซะ แต่นักตัวคอยเลย
ค่าค่าส้มใช้คนมันหลาย
จะได้มาก
ไทย
ไม่เห็นน้ำกัน
เห็น ฉีดมันต้นนะ ฉีดมีแต่มือเดียวมือที่สองคือใหญ่เลย
มันมีใน คือใส่มันง่าย
มันเป็นนี่มันบ่ยากเลยเป็นจังหวะ
จักมันแนวใด
ยังไม่ได้ใช้แบบนี้ยังอยู่นี่
เอามาเอามากัน
โอ้ตอนนั้นจะเรื่องหมอ
นี่นี่ คุยมัน
เออใส่อีกเป็นนี่ก็ได้
นั่งจมดีเลย
นักนักแบบจุ่มๆเนาะ
มันแนวมันบ่จมมันหกสิบโลก็ยังอยู่ได้เนาะ
ปกติ
แม่นเรื่องบ่เนาะ
ปกติเขาใส่เฮกตาร์นึงเจ็ดสอบ โอ้บ่ ปกติอยู่นี่เฮกตาร์นึง
มันเบาบ่ได้นะลูกเพราะว่า